สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือรายการ
ตอบหนูหน่อยแม่
อันนี้เป็นเทปพิเศษมากเพราะรีบทำแบบอย่างฉุกละหุกมากคือวันนี้เนี่ยคือวันที่ถ่ายทำรายการเนี้ยคือคุณปันเชิญพวกเราให้มาดูรอบ preview หรือรอบรีวิวรีวิวพิเศษ episode หนึ่งของ
อือหือ อือหือ
Drag Race U K versus the World ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมา
The World RuPaul Drag Race
recap กันเบาๆเอาแบบว่าพวกเราทำได้อ่ะ
ได้
ว่าเราก็เปิดเลยค่ะคุณก๊อฟเออ
เอางี้เราเราจะเป็นเอาลุคลุคเปิดตัว
ใช่
Talent Show
ถูก
ใช่
แล้วก็เป็นลุครันเวย์
ต้องแล้วก็ลุครันเวย์ ใช่เราจะพูดกันแบบนั้น
ง่ายๆเลยเราจะไม่เอาดราม่าข้างในมาคุยกัน
อ่าเราไม่คุยอ่าไปค่ะเริ่ม
อ่ะ
Baga Chipz Baga Chipz ซีซั่นหนึ่ง
อือหือ
คือลุคที่เปิดมาโอ้
นี่คือ queen ใช่ไหมเดี๋ยวเจ้าหญิงไดอาน่าหรือว่า Princess ไดอาน่าปะมันดูเป็นมีความเป็นแบบ
ไดอาน่าป่ะฮะ
สำสำหรับเจ้นะดูมีดูมีความเป็นเชื้อเจ้า
อ่าฮะ
อ่าฮะ
เออนะดูมีความเป็นเชื้อเจ้าดูเป็นแบบว่ามีความไฮโซดูมีความแพงแล้วก็ crop jacket ที่เขาเลือกมาเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบเนื้อออกมาแพงดูแบบเออสั้นแล้วปักแบบเป็นมุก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 
อือหือ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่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 ทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะแถมนางเอามงมาเองด้วยแต่จะบอกอะไรรู้ป่ะการแต่งหน้ากับการสวมมงเหมือนเลดี้ไดอาน่ามากเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมบอกแล้วว่าเหมือนเลย
ใช่
เหมือน
ไดอาน่า
ละมุน
เลดี้
มากเลย
มาก
ไดอาน่าอยู่นะเหมือนอยู่นะแต่เล้งกระโปรงเนี่ยดูแล้วมีความรู้สึกมันแบบ
เหมือนเลยเหมือนเลย
เต๋อเต๋อเหรอฮะ
มันมัน eighties ไปนิดนึงอ่ะมันดูแบบอืม
อืม
หรือเขาต้องการให้มันแคมนิดนึงป่ะ
เขาว่าแคมป์อยู่แล้วคือตัว Baga Chipz เองตั้งแต่เราดูมา ยู เค ซีซั่นหนึ่งเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าคนนี้คือแคมป์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือดูแล้วเป็นอารมณ์ขันแบบอังกฤษอังกฤษอ่ะ
อือหือ
เป็นยังไงอ่ะ
ก็คือเป็นตลกโปกฮาก็สามชาบ้านเราอ่ะไปต่อคนต่อไปเลย
อ่า
บล
Blue Hydrangea
ู
เป็นชื่อดอกไม้เหรอฮะ
ใช่เป็นชื่อดอกไม้
เขายังดูเด็กอยู่เลยอ่ะ
เขาเด็กเขาเด็กเขาเลขสองคือชุดนี้สำหรับพี่นะคือด้วยความที่เขาบอกคอนเซ็ปต์เข้ามาว่าเขาเป็น troll เราก็เราก็เข้าใจแต่เมื่อกี้ตอนตอนดู silhouette อะตอนที่เป็น silhouette อย่างเดียวอะ
อืม
เหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะเหมือนซิมสันเหมือนกันนะคือก็เข้าใจนะความเป็นการ์ตูนความแคมป์ความสนุกคือสำหรับพี่อาร์ตนะมันยังดูไม่ค่อยลงตัวแล้วมันมันมันไม่น่าจะเป็นชุดเปิดตัวแต่เขาทำให้พี่นึกถึงใครรู้ป่ะ Witch for Genie
ของเราเหรอ
ของเราเอ่อของของ Drag Race Thailand
อ๋อ
จีนี่
Season สอง Genie
เจนนี่
อ่า Cheryl
เชอร์เชอร์โฮเชอร์โฮ
Hole Cheryl Hole Cheryl Hole อันนี้เนี่ยเขาบอกเราชัดเลยว่าเขาเป็น performer
อือหือ
อ่าฮะ
คือชุดเขาชัดมากแต่ลักษณะ bodysuit ที่ขาข้างไม่ขาข้างแบบ ice skating อ่ะแล้วก็มีแบบ
อือหือ
fur แบบขนนกแบบห้อยแบบปุ้งปังปุ้งปังลงมาแล้วก็ทรงผมคือถามว่าสวยไหมสวยเหมือนเหมือนคนที่เต้นลีลาศผสม
อ่าฮะ
ไอสเก็ต
ผสม ice skating สำหรับเจนะเขาใส่สีนี้ขึ้นแต่ถ้าพูดถึงชุดเฉยๆไม่กรีดขนาดนั้น
ไอสเกต สามชุดที่ผ่านมาก็คือยังไม่วาว
ชุดแรกวาวสุด
อ่าชุดแรกวาวสุด
เอ่อชุด Baga Chipz วาวสุดอ่าคนนี้ คนนี้มาจากฮอลแลนด์
เจนี่
ชื่อ เธอชื่อเจนนี่ใช่ไหมเจนนี่ใส่ชุดสีฟ้าลาเท็กซ์มาเลยคือสำหรับเจ้เนี่ยบอกได้เลยว่า sex shop
อือหือ
คำเดียวเลยคำเดียวที่ที่ออกมาคือเปิดม่านมาปุ๊บคือ
คือ คือเหมือนมันรี
sex shop แล้วมันก็แบบตรงมากกับภาพความทรงจำที่เจ๊เคยไปอัมสเตอร์ดัมก็คือเห็นปุ๊บ
อืม
sex shop เขาก็ represent ความเป็นอัมสเตอร์ดัมได้ดีนะชัดเจนดีแล้วก็ถามว่าสีสันสวยไหมสวย
อืม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือให้อะไรพิเศษหรือเปล่า ไม่แต่ว่า message ที่บอกฉันมาจากอัมสเตอร์ดัมคือใช่
ไม่ จิมโบ
อ่ามาคนต่อไป
อ่า
อาจิมโบอู้สำหรับพี่เนี่ยนะ คือจิมโบเนี่ยเป็นเป็น Drag Race แคนาดาที่พี่ชอบ
อืม
เออ พี่ตามเขาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งใช่ไหมพี่มีความรู้สึกเขาสนุก เขาทำให้พี่นึกถึง The Adventure of Priscilla Queen of the Desert
รู้สึกว่าเขา
หนังยุค nineties
เขาเขาดูน่ากลัว
คือมันจะเป็นมุกตลกอารมณ์ขันแบบแบบคำเวลาเอา drag มาทำให้เป็นอารมณ์ขัน มันคือแบบเนี้ยคือหนึ่งคือหัวเนี่ยก็คือกลิ่นอายของความเป็นตลกมีความใหญ่ ชุดก็คือ exaggerate ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นนมเป็นสะโพกเป็นเอวทุกอย่าง แล้วก็ขาก็ด้วย คือทุกอย่างฟอร์มของ shape ที่เป็นแบบขาบานบอลลูนอย่างเงี้ยแล้วเดินออกมาด้วย character ของการแต่งหน้าของเขาด้วย ยิ่งใช่ใหญ่เลย คือเขาเป็นตลก drag อะ
อืม
ซึ่งก็ทำได้ดีนะ และที่สำคัญคือเป้าเป็นหัวใจนะเออ
ใช่
ใช้ได้อยู่นะ
ก็เลยชื่อจิมโบ
จิม
เออจิมโบ
บันนี่บีฟลายของเรา
เลมอนเนี่ย Drag Race แคนาดา
แคนาดา
ซีซั่นหนึ่งคือเดินออกมาก็เลมอนเลมอนเลยอะแต่แปลกตรงที่เขาทำให้เลมอนออกมาดูแล้วหวาน
เลมอนเลมอนเลมอน ก็ก็ก็ซิลู silhouette ไงเจ้
เขาอยู่บนหน้าเขาซึ่งแต่หน้าเขาก็อย่างที่เธอว่านะ
บันนี่บีฟลาย
บันนี่บีฟลายเวอร์ชันฝรั่ง แล้วชุดเชิ้ตก็ลงตัวด้วยนะ
อ่า
proportion กระโปรง ทรงเสื้อที่เป็น feminine จัดๆ คือเอวเล็ก สะโพกกลาง กระโปรงบาน ลอนสวย ถึงแม้จะ fake fur แต่เป็น fake fur ที่ทำออกมาดูบนตัวนางแล้วก็อ่ะสวยนะ
นี่แค่เห็นนี้จะเบิร์ด fake fur
ใช่ ขาเขอดูแล้วแบบว่าอ่ะสวยรองเท้ารองเท้าสวยเลยดูแล้วอ่ะให้ อันนี้ประทับใจนะ ถือเป็น signature ที่ดี
อ่า
เอ้า
อามาแล้ว เราไม่กล้าคอมเมนต์เยอะ เพราะเดี๋ยวเขาหาว่าเรา bias คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มาถึงตรงนี้เนี่ย เราบอกคนดูได้หรือยัง ว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับชุดชุดนี้
ก็ไปดูจากแฮชแท็กคุณมันปันก็คือแท็กตลอด
เอาไปทั้งหมดทั้งมวลนะ ในการคอมเมนต์ที่ผ่านมาทั้งหมดของชุดนานาชาติเนี่ย คือไม่ได้ bias เลย ไม่มีความลำเอียงเลย แล้วก็ขอบอกว่าถึงแม้ดิฉันจะทำมีส่วนร่วมในการทำชุดธีมชุดให้กับปันปันในการเข้าไปแข่งขัน pangina heals ครั้งเนี้ย ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องลำเอียงนะ เพราะมีความรู้สึกว่าเราทำเต็มที่เพื่อจะให้ปันปันสวยที่สุดในแบบที่ปันปันเป็น
ตัดเรื่องความ bias ออกไปถ้าวันที่ทำ test shoot เจให้เต็มร้อย
เออ
แล้ววันที่ไปอยู่ตรงนั้นนะที่ปันปัน portray ออกมาเป็นยังไง
วันที่เราทำชุดนี้กันเราอยู่ด้วยกันหมดเลยทั้งสามคน
อือฮึ ใช่อ่ะสมมติสมมตินะเราสมมติเต็มร้อย
วันที่เราอยู่ด้วยกันกับการเตรียมตัวปันปันชุดนี้เราถ่าย test ก่อนเหมือนแคตตาล็อกนางงามจะบอกว่าไม่น่าเชื่อนะ
ใช่เหมือน
มันไปอยู่กับ background นี้ กับเวทีนี้
แล้วมันดู ninety เลยอ่ะ
มันดูใช่เลยอะแวบแรกในหัวคือมันดูเป็นเวทีนางงามไปได้ด้วย
ใช
ใช
ความเร็
่
่
วมากอะแล้วปันปันยิ้มได้เป็นพี่ปุ๋ยมาก อันเนี้ยยอม ปันปันทำอันเนี้ย represent ความเป็นไทยได้เต็มมากแล้วก็ชัดมาก
แล้วมีแล้วมีคนเอามาเทียบพี่ปุ๋ยเดินออกมาพี่ปันเดินมาเห็นยัง
ยังไม่เห็น
เอาคลิปใน
ยัง
ไอ จี มันจะมี ไอ จี Reel หรือ Story ใช่ไหมอันบนเป็นพี่ปุ๋ยเดินแล้วพี่ปันเดิน
เออ
Miss Thailand, Porntip Nakhirunkanok. Miss Universe is Miss Thailand, Porntip Nakhirunkanok. Miss Universe nineteen eighty-eight.
เจมีความรู้สึกว่าสีลิปสติกอ่อนเป็นนิดเดียว
มัน
ยุคที่พี่ปุ๋ยประกวดมันเป็น eighties เนี่ย สีชมพูมันต้อง
นี่ไงสี่เจ
นิดหนึ่งอ่าอ่า
เออสีชมพูมันต้องแบบมีความไพร่เบาๆแบบเนี้ย
อ่า
Oh my god นะ
แต่ชอบมากว่าปกติเพื่อนปันอะแต่งเป็นลุคไหนอะก็จะมี signature คือคิ้วเขาจะเป็น signature
ใช
แต่เขาสามารถเปลี่ยนคิ้วอันนี้ได้
่ ใช่ คือคิ้วมันเป็นคิ้วร่วงอ่ะ มันเป็นคิ้วไม่ใช่คิ้วเชิดเหมือนเวลาเราทำ drag หรือปันปันชอ่
ใช
ใช่
บเขียนคิ้วเชิด แต่นี่มันเป็นคิ้วเหมือนผู้หญิงที่แบบวาดแล้วมีความคิ้วร่วงหางตกเบาๆ และมีความหนาของเส้นอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
คือดีมากนะ แล้วตาก็หยีกำลังดี คือมีความแบบ ความเป็น Asian ชัดๆอะแต่
ตอนนี้เปิดมาแล้ว
นั่นแหละใช่มาก
<laughs>
ใช่มาก เอาพอแล้วพอแล้ว อ่า มาถึงสาวอเมริกันมากโมนิคาร์
เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Mohart
โมฮาร์แต่สำหรับเจ้ลุคนี้นะ เจ๊อยากเปลี่ยนสีผม เจ๊มีความรู้สึกว่าเขา glam ขึ้นเยอะมาก จากการที่เราดูเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเขาแข่งในซีซั่นเขา
เขา polish ขึ้นเยอะมาก
ใช่แล้วเขามาแข่งใน All Star อีก
ใช่
ใช่ไหมแต่ประเด็นของเราคือเราเห็นเขาพัฒนาแบบจาก
มาก
จากมีความดิบนิดนึง แต่เขามีมีกลิ่นอายของแฟชั่นเนาะเขา
มาก
get sense of fashion ความ
มาก
asymmetrical อันเนี้ยมันสวยมากแต่เสียดายอย่างเดียวคือ ผมสำหรับพี่คือดึงให้ทุกอย่างดูเป็น drag แบบข้างบ้าน วิกที่เป็นวิกตายแบบเนี้ย
อือหือ
คือ
ไม่ควรอยู่กับชุด
เทียรี่มูแกล
อืม
ทำมานานมากแล้ว มันสำหรับพี่มันคือเอา เสียดายมาก ทุกคนลองหลับลองหลับนะ ลองเราเอามือปิดวิกเขา แล้วเก็บ makeup เขาเอาไว้ แล้วคิดแค่ว่าถ้าเขาเอาผ้าสีม่วงที่เขาเอามา drape ทำชุด drape เป็น hair แบบแอฟริกันอ่อนๆ หรือทำเป็นลอนเดียวกับหัวเขาก็ได้
อืม
หน้าเขา character เขาจะออกมามากกว่านี้อีก แล้วเราชอบที่เขาเอาสีเขียวมา lighting up makeup
แล้วปากเขาน่าจะ
อ่าฮะ
ใช่ มันดีมากไม่พี่ว่าเขาทำ
สว่างได้อีกนิดนึง
makeup ได้ดีมาก คนสุดท้ายเป็นจูจูบี รู้สึกไม่ผิดคาดยังไงไม่รู้อะ
ทำไมอ่ะ
สำหรับเจ้นะที่เป็น mini dress มังกรเนี่ย มันทำให้เจ้นึกถึงแอนแอนแอนนาเมวอง
อันนี้อันนั้นไม่บอกอืม
แอนนาเมวองที่เราเคยพูดกันไปแล้วตอนที่เราพูดถึงเทปจีนเนาะว่าอะไรที่มันเป็นมังกรเนี่ยมันมี
ฮะ
original มาก่อนจากไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่บนตัวนางแล้วข้างหนึ่งหายนึกออกมาแล้วอีกข้างหนึ่งมีคือตัวคัตเอาท์มันดูไม่เต็มที่อ่ะมันควรจะแบบให้เห็นความความหายไปเลย
อืม
มันจะดูเปรี้ยวกว่านี้เจ๊มีความรู้สึกว่าผมทรงนี้ก็ทำให้เป็นแบบชะนีข้างบ้านอ่ะ ดูเขาเป็นคนเดียวในทั้งหมดอ่ะที่มีความรู้สึกว่า ห้านาทีเสร็จแล้วออกมาเจอเพื่อนเลยสำหรับเจ้คือเขาเหมือนเจ้ตอนที่เวลาเจ้ขี้เกียจอะเราเคยเห็นเขาตอน All Star เขามาแบบ โอ้โห ชุดที่เป็นเหมือนพระพุทธรูปแล้วมี draping สีส้มห่มทิ้งโอ้อันนั้นคือ
เอาที่แบบโพกผมก็เออฮะ
oh my god ถ้า you เคยมาเลเวลนั้นนะทำไมตอนนี้ you มาเลเวลนี้อะแล้วชื่อนี้มันคือ The World อะก็เลยแบบรู้สึกผิดหวัง
ก็จริง
ถ้าเป็นเจเจก็จะ boot ลุคนี้เลยทันที
อือฮึ
เพื่อเปิดม่านมาปุ๊บ บูทแอดกดออดเลย
บูดเลย <laughs> ยังเปิดไม่สุดปิดเลย
ห้าม
เออปิดเลย oh my god ชุดนี้เมาได้ไหมอะต่อมาเป็นรูพอลนะคะชุดชุดคุณรูพอลบน
รู้พอ
main stage ดิฉันขอบอกเลยว่าลุคนี้คือถ้าดิฉันทูตกับบูธดิฉันพูดได้คำเดียวเลย เปิดมาปุ๊บอาร์ตบูธทันทีค่ะ ลุคนี้คือ oh no สำหรับดิฉัน ดิฉันมีความรู้สึกว่าลุคนี้คือไปกับจูจูบีเลย คือไปเดินกันที่ริมถนนได้เลยทันที เอาจบไหม
น้ำแข็งกำลังจะพูดว่าน้ำแข็งเห็นชุดแล้วน้ำแข็งนึกถึงละครไทยผู้หญิงคนนี้ชื่อบุญรอด
อืม อืม เห็นปะเขาก็กล้าเนาะหรือเขาหรือคอนเซ็ปต์เขาคือเขาอยากเด็กลง
แล้วมันเด็กลงไหมถ้าเป็นอย่างนี้
เขาอยากดู fresh อยากดูเด็ก อยากดูจิ๊กกีกากัน อะไรอย่างนี้ป่ะ เพราะเขาใส่ชุด glam มาเยอะแล้ว แต่นี่คือ
อืม
episode หนึ่ง Drag Race U K versus the world เข้าใจปะคำว่า
มัน แบบ
world นี่มันคือยิ่งใหญ่มากอะแล้ว you เปิดมาด้วยชุดแสกสั้น โชว์ขาถุงน่องลายรองเท้าแบบนี้เหรอ คือหน้า makeup เอาไปเลยร้อยเต็ม
ถ้าสวยมากนะ
หน้าคือสวยมากวิธีการไล่นี่คือสวยมาก
น่าจะเป็นเรเวน เรเวนเลยอะ
แต่ที่เหลือคือ no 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 ข้ามค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
ถ้าเป็นเจจะแก้ชุดยังไงถ้าเอาชุดเดิมเขาจะปรับปรุง
ข้างบนโอเค เอาต่างหูออก เปลี่ยนเป็นทอง แล้วต่อกระโปรงให้ยาว
อือฮึ
ยาวลงมาเลยเพราะขาสวยขนาดนั้น ขายาวเป็นกิโลขนาดนั้น ต่อชุดนี้ให้ยาวลงมาถึงพื้นไปเลย
แบบแนบเลยเหรอ
จะดูเป็นคลาสสิกแล้วมีกลิ่นฌองปอลโกเทียชองปอลโกเทียชอบทำชุดที่เป็นแบบ
อือฮึ
smock รูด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 กูตู แล้วแบบยาวลงมาอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วเป็นแบบหางปลาเบาๆอย่างเงี้ย
ถุงน่องนี่เอาออกไปเลย
ถุงน่องนี่คือค่าทุกอย่างดูแล้ว เออ อย่างนี้เลยอ่ะ คือ oh no ไม่อยากเมาต่อแล้วว่ะเดี๋ยวคนจะประณาม การแสดงของเลมอน
พูดก่อนนะ
อ่ะ
เลมอนถ้าไม่เพิ่มไม่มีช็อตสุดท้ายก็คือไม่ไม่ว้าว
ก็คือ
ก็คือ
ไม่ต่อให้มีฉากสุดท้ายนี่ที่กระโดดลงมาก็เคยเห็นแล้ว
ก็เคยเห็นแล้วแต่ว่ามันก็คือว้าวที่สุดในมันคือจุด
เออ
peak ไงแต่จุด peak เขาก็คือ
พี่ว่าเพลงเขากับเนื้อร้องเขาอะเนื้อร้องเขาเปรี้ยวมากนะ
อือฮึ
เพราะว่า sweet and sour sweet and sour squeeze อะไรต่างๆนานามันเซ็กซี่มาก แต่เนื้อร้องเขาอะมันไม่ peak อะแล้วก็ชุดสำหรับพี่ก็ก็เหมาะกับเพลงดีนะ เหมาะกับ storyline ดี แล้วก็สีผมเนี่ย ก็ช่วยตัดตัดให้ดูดูเขาเด่นมองที่เขาได้เพราะทุกอย่างมันเหลืองหมดใช่ไหมแล้วมีชมพูมาหยอด
อือฮึ
ก็น่าสนใจ แต่ overall คือดูแล้วไม่กรี๊ด
น้ำแข็งก็ก็ก็เหมือนกับการ lip sync ทั่วไป
อืม
อืมเหมือนไม่ใช่
อืม มัน
เออ
talent show
ใช่
เออ
มันเหมือนการ lip sync ทั่วไป
เราเราเหมือนเรามีความรู้สึกเหมือนกับเขาอุตส่าห์เป็นตัวเด็ดนะ
เขาเก่งอะไรก็ไม่รู้เขาเขาเก่งอะไร
เขาเก่งเขาเก่งหลายด้านมากเขาเขา perform หลายอย่างมาก แต่ทำไม
อืม
พอมัน talent show แล้วมันดูแบบทำไมเขาเลือกอันนี้วะเขาก็งงง
หรือว่าระยะระยะเวลาหรือเปล่า
ก็งงงๆไม่รู้เหมือนกัน
ระยะเวลา
ก็เป็นไปได้
เขาเขาคือสมมติสมมติเวลาคนหวังคือหวังว่ากะอยู่สุดจบรายการ
อืม
มันก็ต้องแบ่งความความ
ความ peak ความ peak อ่ะ
ความพีคเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
ไปต่อคนต่อไปเลยดีกว่าอ่ะมาละ
น้องสดใช่ไหม
ร้องสด ทำไมมัน
หน้าจิมโบแย่งซีนมาก อืม
น้ำแข็งว่าอ่ะน้ำแข็งก่อนบ้างดูแล้วเป็นไงโมนิกโมฮาร์ดร้องเพลง
โมฮาเฉยเฉยสำหรับน้ำแข็งคือเฉย เฉยเลย <laughs> จริง
คือสำหรับพี่ข้อหนึ่งคือทำไมเลือกร้องเพลงแบบนี้ดนตรีตีกับกับไมโครโฟนแบบสุดพลังมากฟังแล้วแบบจังหวะกับเพลงมันดูค่อมๆกันอะเราเราเราต้องการคน entertain เราป้าเวลาเราดู drag เวลาเราดู
อืม
queen โชว์อะ
ๆอืม
อือหือ
มันน่าจะ pop culture กว่านี้ป้าแต่อันนี้มันดูงงๆแล้ว look แล้ว look เขาอะผมกับชุดมันเหมือนจะอ่ะมีกลิ่นทีน่าเทอร์เนอร์เล็กๆมีความร็อกเบาๆมี
อือหือ เขาถึงยากไปนิดนึง
attitude ของความแบบ cutting edge ของชุดสีแดงแต่ fur สีน้ำตาลที่อยู่ข้างๆรักแร้คืออะไรอะเออคือไม่ get อะไม่ get อย่างรุนแรงมากอะเอาเป็นว่าไม่ผ่าน
เจนี่จูเค
จานี่จัคเค fitting ชุดแปลกๆเนาะ
เพราะมันต้องใส่ทับหลายอันหรือเปล่า
เนาะ เออ
เนี่ยไอ้ที่ห้อยๆมาคืออะไรอ่ะ
แล้วดูดิแล้วดูมันเห็นไหมมันห้อยลง่มาเห็นไหม
ใช
อืม
เห็นป่ะมันทำไว้สำหรับจะให้ layer แต่แบบ
มันน่าจะเก็บรายละเอียดมากกว่านี้
พี่ว่า ถ้าเขาจะถอดนะ Queen อเมริกาเขาถอดไว้ให้ดูเยอะมากหลายคนมากนะแล้วเขาถอดออกมาแล้วปังอ่ะแต่อันนี้คือฉันยังไม่รู้สึกว้าวเลยอ๋อเขาเป็นฮอลแลนด์ไงเขาเขาเปิดตัวมาเป็นเป็น sex shop
อ๋อใช่
อันนี้เขาก็ยังอยู่ใน sex shop อยู่เพราะฉะนั้นสำหรับเจ้เนี่ยเจ้มีความรู้สึกว่าไม่ไม่ตื่นเต้นเลยเพราะแล้วที่สำคัญคือผมนางควรจะต้องแบบ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนผมไหมกระชากออกได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็จะว้าวขึ้น
เจ๊เคยดูเคยดู Got Talent ล่าสุดปะที่มันเปลี่ยนปองปังมาที่มันแบบ
ใช่เป็นชนีฝรั่งเศสที่เปลี่ยนชุดได้ตล่อด
ใช
อ๋อ
เวลาดู
อันนั้นคือแบบ
คืออันนั้นเขาก็แบบอันนั้นคือทำเพื่อให้คนทั้งโลกดูอ่ะแต่อันนี้
ใช่
ใช่
คือแบบหนูเต็มตัวเยอะกว่านี้นิดนึงไหมลูก
จริง
เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาให้ฉันเป็น judge อยู่ที่เมืองไทย if you come นะ to Thailand นะเออ you ก็ you ก็อาจจะอาจจะมีสิทธิ์ตุ๊บนะ
อืม
ไม่รู้ดีมีความรู้สึกไม่ตื่นเต้นอ่ะ
อืม
อืมเอาไปค่ะ เนี่ย มันต้องอย่างนี้ดิ คือเข้าใจง่ายป๊อปนึกออกป่ะ
อืม
มันสื่อสารตรงประเด็นฉันมาทำให้คุณมีความสุขฉันทำ comedy
อือหือ
เนี่ยแล้วก็เป็น signature นางเพราะ much better เนี่ยมันมาตั้งแต่ซีซั่นที่แหละซีซั่นที่นางออกออกอากาศอะแล้วเขาก็ร้องเพลงได้แบบมีขึ้นมีลงมีจังหวะแล้วก็แบบเป็นเป็นเพลงเหมือนในร้านอาหารนะ
หรอหรือเป็นเพลงเปิดใน theme park ก็ได้ปะ
ได้ ได้ทำนองทำนองเด็กๆเข้าใจง่ายๆเออ
เป็นเพลงแบบเปิดในแบบใน Universal Disneyland หรืออะไรอย่างเงี้ย
ทำนองป๊อปอะ เออจริงอยู่ที่คอมเมนต์น่ะ เหมือนป้าเหมือนป้าข้างบ้านที่มาร้องคาราโอเกะแล้วเมาอ่ะ จิมโบ้คือตัวตลกแล้วเขาก็เป็นตัวตลกจริงๆ
ไม่มี talent
ดู ดูกี่ครั้งเจก็ยังตลกชอบมากเลยนี่ไงแล้วนางก็ fussy นางก็แบบอารมณ์เสียที่นางเปิดกล่องมาแล้วก็ไม่มี talent โคตรชอบเลย เชี่ยนะอันนี้คือตลกร้ายอันนี้คือเหี้ยมากอ่ะ
เชี่ย ไอ้ที่บอกว่านาวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออชอบมากอ่ะ
แล้วอันนี้คืออะไรไอ้เนี่ยไอ้ไม่ get แบบ
ก็คือเป็นแฮมร่วงมา
เฉยๆ
แค่นั้นเอง
ก็เล่นอะไรไปเรื่อย
เออเล่นให้ดูว่า เนี่ยแล้วเขากล้าเล่นด้วยนะที่แบบ mama you hungry เนี่ย พี่ว่าเฮียอันนี้คือง่ายๆได้ใจความและเป็น signature ได้
คนนี้ดูเต้นเก่ง
เห็นป่ะ
เป็นสาย perform
คือเชอร์โฮเขาก็ชัดเจนว่าเขามา perform เข้ามาเต้นแล้วเหมือนตอนที่ชุดที่เขาเดินเข้ามาบนรันเวย์แรก และชุดนี้ก็ไม่ต่างกันเพียงแต่เปลี่ยนสีแล้วก็ดูเป็นมีความลาสเวกัสเบาๆเพราะแบบมีความเอลวิสเพรสลีย์มีความเอลตันจอห์นมีความเป็นแจ็คเก็ตแบบเนื้อมี
อ่าฮะ
fringe ประกอบก็คือเอาเป็นว่าเขาชัดเจนว่าเขาไม่ได้ไป extravaganza เขาแค่ให้เราเข้าถึงเขาได้ง่ายว่าเนี่ยคือเลเวลเขา
ร้องสดเหรอฮะ
กราฟคือดูดีมัน stable แล้วอะ
เนี่ยนางไปประกวด Drag the World มาก็ร้องเพลงเป็นการแข่งขันร้องเพลงแล้วมานี่
อืม
นางก็มาร้องเพลงอีกและที่สำคัญคือชุดที่แข่งที่ Drag the World อะ
สวยกว่าเหรอ
แรงกว่านี้
อืม
เออเจ๊อันนี้คือถ้าพูดถึงจำนวนชุดทั้งหมดที่นางโชว์ perform มาทั้งหมดนะ ชุดนี้ธรรมดามากเลยเหมือนไม่ได้ให้อะไรฉันเลยอะมาแล้วคนของเราคัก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 
โอ้
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ได้ดูนาง perform จริงๆอะเพราะนางไม่เคยทำให้พวกเราดูเลยเรามีชุดรีวิวที่เด็ดกว่าเขา นึกออกมาชุดเรารีวิวออกมาแล้วเห็นความแตกต่างแล้วก็แซ่บขึ้น
Energy ที่ปั่นแรง
ใช่ energy ปันปันคือดีมากปันปันคือยังไงก็เป็นคนตลกเนาะ
ดี
ดูดิดูมันดิดูมันแลบลิ้นดิเฮี้ยมาก เออ ให้นางนะนางทำให้คอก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 เนี่ย เป็นเป็นมีมได้นะ
จริง
ว่ามาจากแบงคอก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 นะ เห็นป่ะอังกฤษเขาใช้เพลงป๊อปหมดเลยเข้าใจง่าย
ก็เหมือนเพลงในพาเลทเลยอ่ะ
เออ
เหมือนแบบไปดิสนีย์แลนด์ตอนเย็นมีพาเลทอ่ะ
ใช่พี่กำลังคิดว่าเพลงที่ปันปันทำทำได้ดีเลยนะมีความ pop dance ที่กำลังกำลังดีเลยนะ
อันนี้เหมือนเพลงปอมปอมชิปจริงๆอ่ะ
แล้วทำให้เรานึกถึงใครรู้ป่ะ นึกถึงคณาวอริเออร์จำได้ป่ะ
อือหือ
ที่เอาที่เอาที่เอาตุ๊กตาขึ้นมาด้วยสามตัวเหมือนกันน่ะเออเพราะฉะนั้นสำหรับเราอันนี้คือไม่ใหม่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ไม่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 
ไม่ใหม่
First up, lemon.
อันเนี้ยให้
สวย
ให้เลมอนเลยอันเนี้ยคือดูเป็นนีอ่ะ
เจ๊ว่าผมใหญ่ไปปะ
ไม่ชอบมากดูดี proportion คือทำให้ไหล่เล็กตัวบางลงทันที
จริงเหรอ นี่ไม่ชอบตรงโค้งๆผมเลยอ่ะมันดูแบบ
มันคือคลาสสิกคลาสสิกคือนางงามเออแล้วก็จังหวะของมงเนี่ยเห็นป่ะเขารู้มุมกล้องเขาด้วยเขารู้ตัวเขาด้วยพี่อาร์ตว่ามันเข้าเลย
ครับ
โมนิกโอ้โหครับท่อนบนคือสวยมาก
เจ๊ไม่ชอบไอ้ที่แหวกใช่ไหม
ผมแดงไอ้ตรงที่แหวกเนี่ยดูดิดูเย็บดูดิดูดิ ทำไมตะเข็บมันดูย่นย่นบอกไม่ถูกใช่มันเห็นเป็นแบบขยุมขยุมอยู่แต่ที่เหลือสวยหมดเลยเห็นป่ะลูกไม้ที่ที่วางอยู่บนเสื้อกับลูกไม้ที่อยู่บนหัวเนี่ยข้างหลังข้างๆคือสวยหมดเลยดูดิ
พอเดินแล้วมันเห็นเป็นรอยตะตะเข็บใช่ไหม ตอน
ผมกับหน้าเมคง makeup คือดีมากจังหวะหยอดสีแดงเห็นป่ะ เนี่ยคือ signature ของนางที่พี่จำนางได้แล้วมานางดูแพงแบบนี้ เออเจนนี่จระเข้ของเราให้นาง อ่ะถ้าฉันมีสิบฉันให้นางเก้าเพราะฉันรู้สึกว่า fitting ทุกอย่างลูกไม้จังหวะ placement เนี่ยสร้อยที่โยงอยู่ข้างหลังซิปตะขอดูลงตัวมากดูแพงแบ็คกชิปคือเน้นตลกอย่างเดียวอะ
ไม่ให้เลยตลก
ไม่ได้ไม่ได้ให้อะไรนอกจากความตลกอะเออแล้วคือลอนชุดด้านหน้าคือทำเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะคือนางอยากจะเป็นตุ๊กตาทองใช่ไหมแต่ตุ๊กตาทองมัน
มาก
ไปมันไปไปไม่ถึงหรือมันไป มันไปไกลหรือไปไม่ถึงหรือเลี้ยวผิดถนนว่ะ
คือหัวนางอ่ะมันได้เสริมอะไรเข้าไปที่มันดูทำมันดูเหมือนถุง
เออนี
โอ
ยาง่
้
จิมโบนี่คือ
จริง
oh my god
ที่อาจจะว่าก็รู้สึกว่าก็มีก็มีคำแล้วอ่ะ
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยเส้นคนละเส้นเลย
จริงเหรอ
คนละเส้นเลยก็อตมิกไม่มีลุคนี้ แล้ว proportion ก็คนละแบบกับก็อตมิกก็อตมิกไม่ได้มาไม่ได้มาเป็นแบบว่าสำหรับพี่นะถ้าเจอตัวจริงนี่คือกลัวนะ เข้าใจป่ะนี่คือเขย่าขวัญนะคือสวยมากอะเมื่อกี้คือโอ้มีสิบให้สิบนะเชอริลโฮลุคนี้คือมีความรู้สึกว่าดาวไม่แพงดาวดูเป็นกระดาษฟอยล์ราคาไม่แพง
ด้วยความเงาหรือด้วยอะไรเต้
ใช่ด้วยวาวของมันดูไม่ใช่ทองเหลืองอะแต่ฟอร์มกับ shape ให้ สวย คือความที่ด้านหน้าทำได้เนียนเรียบแล้วก็มีประกายอยู่ที่สะโพกทำให้ดูแบบ shape กับฟอร์มดีแล้วก็ หางดาวที่อยู่ข้างหลังอะ
อืม
ทำได้ดี จูจูบี
ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ไปกินไวน์ข้างบ้านอยู่ดี
คือ คือสำหรับพี่จูจูบี episode หนึ่งคือป้าข้างบ้าน
อืม
ให้ได้คำจำกัดความคือเมื่อบ้านเด้อค่ะ
อ๋อ
เมื่อนี่เมื่อบ้านเด้อค่ะเออเมื่อบ้านค่ะไปงานแต่งงานเขาแล้วก็ไปร่วมแจมเฉยๆแล้วก็กลับไม่ได้เด่นกว่าเจ้าสาวด้วยนะไม่ได้ฆ่าเจ้าสาวด้วยชุดเนี้ยพอปัญจนาออกมาเนี่ยพี่อาร์ตติดใจที่ไฮไลท์ระหว่างคิ้วอะ
เมื่อบ้านค่ะ
ใช่อย่างเดียวที่ติด
เออพี่อาร์ตมีความรู้สึกว่าไฮไลท์ตัวเนี้ยแล้วเราเราเราเป็นแปะอะไรแปะฟลอยเงินป่ะ
อ่ะ คืออาจจะด้วยเรื่องของการจำกัดของเวลาอะไร
กบคิ้วแล้วปะเลยใช่ไหมเออ
อืม
ใช่
คือเจ๊เลยมีความรู้สึกว่า ไฮไลท์มันเป็นตรงไปนิดนึงอะ
ถ้าถ้าถ้าซูมไม่ใกล้อ่ะเราจะเห็นความเป็น texture ของเราสวยสวยแต่ถ้าเกิดระยะไกลอ่ะมันตรงนี้มันมันเหมือนเอา
เห็น texture ความยับไงพี่อาร์ตถึงได้เห็นเมื่อกี้ว่ามันแบบมีนี่อยู่
เหมือนที่เขาชอบเอาคีย์รองสีขาวป้ายแบบอย่างเงี้ย
อืมพอมันไม่เห็นความยับแบบชัดๆในระยะไกลนะมันเลยตรงนี้เหมือนเป็นผนังเหมือนเป็นหน้าผากขาว
ค่ะ
อือหืออือหือ
อืม
ก็เลยแบบนิดเดียวแค่ตรงนั้นแต่ว่าถามว่าสะดุดเบอร์ไหนไม่ไม่รู้สึกมากขนาดนั้นเพราะโชคดีที่โททลุมันเป็นสีโทนเดียวกันอยู่
มันขาวหมดเลย
ใช่
ใช่แต่น่าเสียดายที่พวงดอกไม้ที่ห้อยอยู่ตรงปลายผมมันไม่แกว่ง
มันพันกัน
มันผ่าน
มันพันกันเออน่าเสียดายแหมด้วยความที่พวกเราอยู่ในเหตุการณ์พวกเราก็จะรู้นะว่าเราตั้งใจจะให้มันเป็นเหมือนหางผมที่แกว่งแต่ตอนที่แกรแฮมนอสบอกว่า
<laughs>
ไอเฟล
เป็นไอเฟลเนี่ย
เป็นหอไอเฟล
ขอบอกว่าอยู่รู้จักประเทศไทยน้อยไปวัดอรุณเกิดก่อนหอไอเฟลค่ะเออ
makeup ต้องให้ blue
เออแต่อันนี้ให้นางจริงนะ
makeup ให้ blue
คือเอางี้ blue look เนี้ยที่เขาบอกว่า I'm the winner baby เนี่ย พี่มีความรู้สึกพี่อยากตัดหัวบลูอะเอาหัวไว้
ไปครอบแก้วอ่ะแล้ว
แล้วเปลี่ยนอย่างอื่นออกหมดเลยได้ไหมอะเพราะว่าชุดชิ้น
ใช่ฮะ
piece ผ้าทุกอย่างที่นางเลือกมาวัสดุนางเหมือน
ใช่ไม่ชอบเลยเหรอ
thesis นักศึกษา
แล้วที่ศึกษาไม่ดีไงอ่ะ
อ๋อ
ที่ไม่ผ่านอะ
แต่ดูดิการไล่สีน้ำหนัก
ไม่หน้าไงพี่เก็บหัวเขาไว้อย่างเดียวไง
ชมพู มันสวยมาก
อ่าฮะ
คือหัวกับผมพี่ชอบมากเขายังเป็น troll อยู่ไงนึกไหมวิธีการแต่ชุดคือไม่ผ่านสำหรับเจ้แล้วมันยังไม่ลงตัวสำหรับเจ้แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลบนรันเวย์นะ
แต่ชุดคือไม่ผ่าน
ชุดก็สวย
เจให้จิมโบ้สิบเต็ม เอาเป็นว่านะจากความรู้สึกนะ โมนิกกับปันปันได้คะแนนเท่ากัน
คู่เหรอ
ใช่เจติดนิดนึงทั้งคู่ แต่ถามว่าดูแพงไหมแพงมาก ถ้าโมนิกไม่ติดตะเข็บตรงนั้นนะ พี่ว่า makeup โมนิกฟาดกว่า เรามีความรู้สึกว่า
เจนี่ จี เค เหรอ
เออน้องเจนนี่เจเคของเราเนี่ย
อ่า
น้องจระเข้ของเราเนี่ย แพงตามมาติดๆอ่ะ เอาเป็นว่ามาถึงตรงนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามมา แล้วหวังว่าทุกคนจะไปเชียร์ pangina heals กันเยอะๆนะคะ อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจไปเชียร์สาวไทยของเรา เอางี้ดีกว่าสำหรับพี่อาร์ตนะ คุณมี Miss Universe ใช่ไหมคุณมิสเตอร์มิสมี Mister Gay คุณมี Mister Universe คุณมีประกวดสารพัดสารเพเต็มไปหมดเลย นี่ก็คือการแข่งขัน แต่นี่เป็นการถ่ายทอดแบบเรียลิตี้ที่มี editing เกิดขึ้น แต่จะบอกว่าทุกคนไปเนี่ย ด้วย power ของความรักในความเป็นอาชีพ drag หมด ดิฉันให้เกียรติทุกนาง ดิฉันชอบทุกๆนาง ดิฉันเชียร์ทุกๆนางหมด อยากให้พวกเราที่ดูอยู่ถึงตรงนี้นะคะ เปิดใจรับเขากับศิลปะที่เขาพยายามจะนำมาโชว์ให้พวกเราดู ทุกคนมีศิลปะที่แตกต่างกันหมด เราเข้าถึงได้บ้างเข้าถึงไม่ได้บ้างไม่เป็นไร เราคอมเมนต์ได้เราช่วยเขาได้ในการที่ทำให้เขาถูกใจเรามากขึ้น พี่อาร์ตอะอยากให้อาชีพนี้อยากให้มันเป็นอาชีพยอดนิยมอีกหนึ่งอาชีพ คุณมีอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าคุณรักศิลปะ รักการทำเสื้อผ้ารักการแต่งหน้ารักการทำผม นี่คือทางเลือกของคุณ อย่าได้แคร์ป้า คุณจะเป็นเพศอะไรก็ได้ คุณสนับสนุนอาชีพนี้ได้ คุณเป็น artist ที่ทำอาชีพนี้ได้เช่นกันอ่ะของเจ๊จบ มีอะไรจะฝากไหม
ฝาก support ให้กำลังใจ
อืม
สาวๆทุกนางนะฮะผม
โดยเฉพาะสาวไทย อ่า
ใช่อ่า
queen ไทยเก่งเยอะมาก
ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะฮะเพื่อให้เขาแบบมีกำลังใจในการสู้ในการแข่งขันจริงๆมันก็เป็นชื่อเสียงของประเทศเราด้วย
อืม
ใช่ก็อยากให้ช่วยกัน support
พี่ก๊อฟ
ชอบพี่เจพูดว่าคอมเมนต์เพื่อให้เขาอะไรนะสักวันหนึ่งมันจะถูกใจเราแต่ก็รู้สึกว่าคอมเมนต์ด้วยความ
เออ สร้างสรรค์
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 เออสุภาพใช่
แล้วก็สุภาพ เขาก็นำไปปรับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปตามที่เราชอบทั้งหมดแต่ว่าถ้าเขาเห็นว่าจุดไหนที่เขาพัฒนาได้เขาพัฒนา
ถ้ามีอีกอยากส่งใครที่เป็นตัวแทนเมืองไทยไป
ก็อยากส่งสองคน
ใคร
ก็อยากส่งพี่ใหม่กับซีพี
อ่ะ พี่น้ำแข็งนะคะ อยากส่งใครไป
พี่คณาวอริเออร์
น้ำแข็งส่งคณาวอริเออร์อ่า
ใช่
มีเหตุผลไหม
น้ำแข็งคิดว่าพี่คณาเขาเขามาเป็นสายแบบมีความเป็นแฟชั่นมันก็น่าจะไปสู้กับเขาได้
อ่ะ มาถึงแม่บ้าง แม่ขอส่งซีซั่นหนึ่งขอส่งแอนเน่เมวองเหมือนพี่กอฟและขอส่งเดียริสดอล top two ของเรานั้นคือ
อืม อ่า
top three สองคนนี้ คือตอนนั้นนะสำหรับพี่อาร์ตคือพี่อาร์ตตัดสินใจเลือกไม่ได้พี่อาร์ตขอบอกเลยว่าโอ้โหยากมากและเก่งทั้งคู่คือเดริสร้องเพลงได้แสดงได้เต้นได้
พี่เดียพี่เดียมีลูกบ้ามีลูกบ้ามากกว่า
โอ้โหแล้วเดียริสภาษาอังกฤษได้ภาษาเยอรมันได้เพราะฉะนั้นเดียริสนี่คือไปเลยเราเชียร์ให้ไปเลยแอนเน่ภาษาอังกฤษเก่งมากตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากก็เชียร์ให้แอนเน่อีกหนึ่งคนที่ควรจะต้องไปเพราะแอนเน่คือ challenge อะไรที่เป็นประดิษฐ์มาเลยแอนเน่กวาดหมดคนของเราไม่แพ้ใครแน่นอนฝากไว้ตรงนี้นะคะพูดถึงตรงนี้แล้วเห็นไหมอยากดูกันย้อนหลังกันละสิอยากดูย้อนหลังต้องไปดูใน
งานคราฟต์ ไม่แพ้
Wow Presents Plus นะคะเพราะ ไลน์ ที วี ไม่มีแล้วค่ะเราเจอกันเราย้ำกันว่าอย่าลืมกด
ต้องมีแล้วนะ
กดไลค์
กดแชร์
และกด subscribe ของเราด้วยนะคะฝากคอมเมนต์ไว้ได้เยอะๆนะคะขอโทษด้วยที่ อี พี นี้ส่วนตัวส่วนตัวอยู่ในโลก Drag Queen กันอีกแล้วสัปดาห์หน้าเรามาพูดเรื่องแฟชั่นกันนะโอเคค่ะรับประกันค่ะไปละ
ไปแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอบหนูหน่อยแม่
Finding life along the way.